บรรยากาศยามเย็นๆ นะครับ วันนี้หลังจากเลิกงานมาเราก็เก็บเห็ดนะครับ ได้เห็ดโคนไป จะไปทำกับข้าวนะครับ อาหารมื้อเย็น แกงเห็ดโคนกันนะครับ วันนี้ ไปครับทุกคน เข้าครัวครับ เมนูวันนี้แกงเห็ดโคนกันนะครับ เห็ดไปเก็บมาอยู่ข้างๆ สวนนี่แหละครับ แกงอร่อยอร่อยนะครับ อาหารมื้อเย็นวันนี้ ช่วงนี้เห็ดกำลังออกเยอะครับ ไม่ได้ซื้อครับ หาเก็บทานได้ตามรั้วข้างๆ สวนนี่แหละครับ อร่อยอร่อยเลย
แต่ไม่รู้ว่าภาคแต่ละพื้นที่เขาจะเรียกอะไรนะครับ ที่บ้านผมเขาเรียกผักติ้วนะครับ มันจะออกรสเปรี้ยวๆ หน่อยนะครับ จะทำให้รสชาติแกงของเรามีรสเปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆ ครับ ถ้าใส่เยอะก็จะเปรี้ยวมากครับ ทำให้แกงมันอร่อยขึ้นนะครับ ออกรสชาติ รอสักพักครับ
เมนูที่สอง แกงปลาสังกะวาดใส่หน่อไม้ส้มครับ มา มาครับ อร่อยอร่อย
ต้มปลาสังกะวาดใส่หน่อไม้ส้ม โอ้ย แซ่บๆ แซ่บๆ ครับ แซ่บ ซดน้ำ ซดน้ำ โอ้ แซ่บหลาย
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ